โกโกวาเม ราเม สวัสดีค่ะ วันนี้โคโคว่าจะพามาชม Toyota New Veloz Los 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 เชิญชมได้เลยค่ะ ใหม่ รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์ โตโยต้าเวลอซ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ ซี วี ที เชิญชมได้เลย ตัวนี้คือรุ่น Smart เป็นรถอเนกประสงค์ครอบครัว ดีไซน์สปอร์ตหรูหราทั้งภายนอกและภายใน ด้านหลังเป็นไฟเบรก เส้นตรงแถวยาว สัญลักษณ์ หกสิบ ปี โตโยต้า ที่จะต้องพบทุกคันในปีนี้ ขนาดบอดี้ใหญ่กว้างขวาง โอ่โถง มาเชิญชมภายในได้เลยค่ะ ปรับไฟฟ้า แผงข้างประตูกระจก ปุ่มพุชสตาร์ท แอร์ออโต้ ไฟ Ambient Light Wireless Charger เบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มโฮ เรือนไมล์สามารถปรับ ได้ สี่ แบบ เบาะเป็นเบาะผ้าผสมหนัง ดีไซน์สปอร์ตล้ำยุค เครื่องเสียง Apple CarPlay Android Auto ขนาด แปด นิ้ว นี่คือด้านหน้า และนี่คือด้านหลัง สามารถปรับได้ แปด แบบ แปด สไตล์ จะนั่งจะนอน จะยืน หรือเดิน อ่ะ ยืนได้ถ้าเป็นเด็ก เดินไม่ก็ได้นะถ้าเป็นเด็ก นี่คือแถวที่สอง และสุดท้ายแถวที่สาม อเนกประสงค์มาก กับการปรับการใช้งานได้สะดวกสบาย และทำได้หลายรูปแบบ หนึ่ง สามารถปรับเอนนอน ปรับนั่ง หรือปรับบรรทุกของได้ สอง สะดวกสบาย มีแอร์ให้ปรับโซนสองและไปแถวที่สาม สาม ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไร ในรถ คุณสามารถปรับได้ แปด รูปแบบ เชิญเชิญลูกค้าทุกท่าน นะคะ มาร่วมงานเปิดตัว Grand Opening เวลอส ในวันศุกร์ ที่ สิบเอ็ด และเสาร์ที่ สิบสอง แล้วมาเจอกันนะคะโกโก้ว่าโอ้มาเจอกันนะคะ